โอ้ยโอ้ยมันตันโอ้ยโอ้ยโอ้ยใส่เพื่อนใส่เลยใส่เลยใส่เลยสวยโอ้โหโคตรสวยจังหวะนี้ เอ้ยเล่นตัวนี้แหละตัวนี้แหละไปใส่สุดใส่สุดใส่สุดเพื่อนสวยโอ้โหยก3สยามไทยและจังหวะนี้ได้หมดโอ้โหสวยจัดโกลเด้นเติมเกมร้านเติมเกมชั้นนำราคาสุดประหยัดที่มีผู้ใช้บริการมากถึงหลักหมื่นคนให้บริการเติมเกมตลอดทั้งวันทั้งคืนด้วยสโลแกนเติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นเติม RoV ใช้เพียงแค่ Open ID เท่านั้นอยากเติมเกมแบบถูกคุ้มต้องแอดไลน์มาที่ @golden เติมเกมอย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับใครที่มองหาร้านขาย ID เกม RoV ต้องเพจแอดมินต้น TP7 ที่มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คนปลอดภัยไม่มีการโกงใครกำลังมองหา ID คุ้มๆพร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare เจ๋งๆเพียบราคาเริ่มต้นเพียงแค่30 บาทลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนะครับ และในวันนี้ครับเราจะมาเล่นเซต mage ทั้งทีมกันครับมาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่าแต่ขอเตือนก่อนเลยนะครับว่าถ้าอยากจะเล่นตามต้องกดกับทีมเท่านั้นไปดูกันมาครับวันนี้เราจะมาเล่นเซต mage ทั้งทีมครับก็บอกเลยว่าอย่าไปหาทำตามนะครับถ้าอยากทำตามก็กดกับเพื่อนเท่านั้นนะ ถ้าไปกดโซโล่เดี๋ยวโดนด่าแน่นอนขั้นแรกเราก็ต้องฟาร์มก่อนครับเหมือนเดิมเริ่มจากการฟาร์มเพราะเราเป็น main ป่าเฮ้ยอลิสมาไงอะ จะ2แล้วนะจะ2แล้วนะเรียบร้อยอลิสเล่นเลยเพื่อนมันจะ flick มันจะ flick flick ไม่ flick เหรอไม่ flick เหรอฆ่านะฆ่านะไม่ flick อ้าวแล้วไป flick ตอนตายพอดีเรียบร้อยน้องอลิสเอ้ย flick ตอนตายทำไมล่ะลูก เอ้ยล้อเลี้ยวก็ฟาร์มเร็วเหมือนกันนะเนี่ยทุยฟาร์มโคตรช้าเลยครับมาสีแล้วเพื่อนสีแล้วฝั่งนู้นมันไปไหนกันหมดเนี่ย เอ้ยอลิสตัวเดียวเฮ้ยอีกนิด เฮ้ยปูอีกนิดโอ้โหไม่ได้เจอกันนานมากครับปูอีกนิดได้แบบตก meta ไปหายไปเลยนะ <laughs> เพิ่งมาเจอในเกมแรก โอ้ยโอ้ยมันตันโอ้ยโอ้ยโอ้ยใส่เพื่อนใส่เลยใส่เลยใส่เลยสวยโอ้โหโคตรสวยจังหวะนี้เก็บหมดตี้ครับเป็นไงเอามังกรต่อเลยเพื่อความรวยโอ้โหต้นเกมมา4 kill แล้วครับจังหวะนี้ได้มังกรอีกโคตรรวยในช่วงต้นเกมนะครับเราก็ต้องพยายามฟาร์มไปก่อนนะครับเพราะว่าลอเลี้ยวเป็นตัวละคร late game แล้วก็เป็นตัวละครที่ใช้ mana เยอะมากครับอย่าลืมตีบูด้วยปิดแวนได้นะ เอ้ยเล่นตัวนี้แหละตัวนี้แหละไปใส่สุดใส่สุดใส่สุดเพื่อนสวยโอ้โหยก3สยามไทยและจังหวะนี้ได้หมดโอ้โหสวยจัดจังหวะเมื่อกี้ก็ตันสวยแล้วจังหวะนี้ยกสวยอีกโอ้โหโคตรตึงบอกเลยครับว่าทีมเราอ่ะโคตรตึงโคตรอันตรายครับถึงจะเป็น mage ทั้งทีมแต่ว่าใส่สุดจัดเกมนี้เราไม่ต้องให้อลิสเกิดใส่สุดอย่างเดียวใส่สุดเท่านั้นเดี๋ยวไล่แวนให้ น้องแวนจ๋าทิ้งเพื่อนเลยนะโหทิ้งอลิสเลยดูดีให้อลิสอยู่ในป้อมคนเดียวเหรอน้องแวน แวน ใส่นะใส่นะนี่ไงเจ็บเจ็บแวนเจ็บเล่นเลยเพื่อนเล่นเลยมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ ใส่สุดใส่สุดสวยโอ้โหจังหวะนี้อลิสตายครับบอกเลยว่ารู้จักแก๊งชายแท้เล่น mage น้อยไปซะแล้วปูอีกนิดเราไม่ได้เจอกันนานแค่ไหนแล้วเนี่ยโอ้โหกี่ซีซั่นแล้วเนี่ยปูอีกนิด ตีป้อมไหมตีป้อมไหมตีป้อมเลยเพื่อนตีป้อมเลย อย่าไปสนใจอย่าไปสนใจแค่ปูอีกนิด กันป้อมไม่ได้หรอกดันครับดันดันอย่างเดียวดันอย่างเดียวได้ไหมนิดเดียวนิดเดียว สวยได้ป้อมป้อมกลางเสร็จแล้วก็ป้อมบนต่อครับจังหวะนี้ตีป้อมอย่างเดียวไม่สนใจสนใจสนใจแน่เป็นไงเกมชนะที่ป้อมไงเฮ้ยคิซี่เราโดนเฮ้ยบังอาจมาทำแก๊งชายแท้เล่นเมดได้ไง ไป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 ลุยพวกเราลุยอย่าให้มันทำแก๊งชายแท้ของเราใส่สุดโอ้ยมันตันโอ้ยโอ้ยนี่หลบ ฮึบหลบ ตายไหมอ้าวไม่ตาย อ้าวโดนพิษตาย <laughs> บอกแล้วอย่ามาห้าวกับแก๊งชายแท้เล่นเมด บังอาจมาทำคิสซี่เรามันต้องโดน ในจังหวะนี้นะครับผมก็ได้เห็นอลิสอยู่ตรงกลางคนเดียวนะครับผมก็เลยจะเดินไปเช็คพุ่มแอลซ้ายอลิสคนเดียวปิดเลยปิดเลยเฮ้ยมาไงวะเนี่ยโอ้โหเต็มพุ่มเลยผมก็เลยตัดสินใจที่จะออกรองเท้ากันซีซีนะครับเพราะว่า stun มันเยอะจัดแป๊บนึงเพื่อนขอฟาร์มฟ้าก่อนโอ้โหแดนไม่โดนด้วยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงใกล้แล้วมาแล้วจ้า skill 2 2 วิแป๊บนึงแป๊บนึง ฮึบ เออได้อยู่หุ้ยโอ้โหเพื่อนใส่สุดจัดจังหวะนี้เก็บ4เลยครับแล้วผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับผมมัวแต่ฟาร์มอยู่ <laughs> เรียบร้อยไม่เป็นไรได้ป้อมเฮ้ยเฮ้ยลิงลิงลิง ลิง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 ใส่สุดมาได้ทำประโยชน์ให้เพื่อนแล้วมาน้องลิงได้ทำประโยชน์ให้เพื่อนแล้วมาดิ จบบ้านจบบ้านจบบ้านเมจจะตีป้อมเข้าเร็วคีปเดินเข้าไป เดินเข้าไปเร็วต้องเร็วกว่านี้คีปตีตีสวยตีโอ้โหมันมาแล้วถอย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 และในจังหวะนี้ผมก็ห้าวอีกแล้วครับเข้าไป 1-4 ฝั่งตรงข้าม เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนมาซ้อนหน่อยมาซ้อนหน่อยเยอะจัดโอ้โอ้โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยได้หมดได้หมดได้หมด ฝั่งมันนะได้หมดอ้าวทาร่าลงละจ้ารู้จักแก๊งเมจชายแท้น้อยไปแล้วสายสุดเพื่อนสายสุดปิดมันปิดมันใส่มันเอาให้ตายใส่ ยังไม่ตายอีกยืนมอบยืนมอบอ้าวโดดหนีอะไรของมันวะเนี่ยมอบที่ไม่ใช่มอบเพลงใหม่เกสโนวาปะเนี่ย ปูอีกนิดปูอีกนิดเล่นได้เล่นได้เล่นได้เอาปะเอาปะเอาปะเพื่อน เอ้ยหลงหลงหลงใส่เลยละกันนี่ไงตายตายเหอะ ลิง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 มันหายตัวมันหายตัว skill 2เร็วต้องเร็วกว่านี้ skill 2นิดเดียวโอ้โหเร็วจริงๆพ่อหนุ่มคนนี้กดดันกดดันอย่างต่อเนื่องมาเราเป็นทีม mate เรากดดันอย่างต่อเนื่องอ้าวโดดเข้ามาตายแบบนี้เฮ้ยแวนเอนจอยแวนเอนจอยเอนจอยหรอเอนจอยหรอก็โดนไปดีแก๊ง mage ชายแท้รู้จักเป้า เอนจอยใช่ไหม เฮ้ยลิงมาลิงมาลิงทุบลิงทุบตายหมดลิงทุบตายหมดสวยสวยยกสวย มาดิลิงอลิสน้องอลิสน้องอลิสใส่ไป ใส่ สวยตายหมดครับดันดันดันจังหวะนี้ จบได้จบได้คลิปตัวเดียวได้ปะเนี่ยเฮ้ยปูอีกนิดปูอีกนิดใส่เลยใส่เลยสวยโอ้โห โดนแป๊บเดียวหายคิดดูอย่างแรงครับ ทาร่ามันตามสุดนะนะ มาดิมาดิเฮ้ยมาจริงเฮ้ยมันมีแวนมันจะ enjoy ยาโอ้โดน enjoy ยาสวยได้ enjoy ตัวหนึ่งไม่เป็นไรแลกกันไปลิงดันป้อม มาแล้วลิงเฮิบเอ้าหายตัวโอ้โหชัดเลยมันหายตัวหนีอย่าจริงๆก็เข้ามาดีเข้ามาเลยอ้าวโดนคลิปตีตายเฉยอะไรครับเนี่ย อ้าวจบได้แล้วเหรอแป๊บนึงแป๊บนึงเพื่อนขอเข้าเฟรมด้วยอย่าเพิ่งจบ ชัดเลยพอมาถึงแล้วจบไปได้ <laughs> เรียบร้อยเกมพลิกแน่เกมพลิกแน่ไม่ยอมจบ ชัดเลยได้อยู่ได้อยู่คลิปเข้าคลิปเข้าไปใส่สุด โอ้ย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 แวนมัน enjoy แล้วแวนมัน enjoy แล้วไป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 ใส่สุด สวย ใส่สุดนี่ไงตายไปตายไป น้องอลิสน้องอลิสใส่เลย สวยยกสวย เรียบร้อยหมดตี้ครับ คลิปเข้าแล้วเอ้ยทาร่าจะเกิดทาร่าจะเกิดเอาทาร่าก่อนเอาทาร่าก่อนนี่ไงไม่จบอ่ะเราบ้าเลือดเราใส่สูตรอย่างเดียว <laughs> แล้วก็ชนะไป สำหรับคลิปนี้ก็ฝากคอมเมนต์คำว่าแก๊งชายแท้เล่นเมจด้วยครับ และสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Specheaw ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ